สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับ EP นี้นะครับ Tonwut จะพาเพื่อนๆมาดูเทคนิคที่ผมใช้ส่วนตัวผมอยู่นะครับ นำสินค้าขายดีใน Adsence Lazada นะครับ ไปลงขายไม่ว่าจะเป็น Lazada และ Shopee นะครับสำหรับ EP นี้ผมจะพาเพื่อนๆมาสมัครแล้วก็ลองทดลองนำสินค้าขายดีใน Adsence Lazada นะครับ ไปลงขายในช่องทางต่างๆในออนไลน์นะครับ ขั้นตอนแรกเลยให้เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บ adsence.lazada.co.th นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับ ถ้าเพื่อนๆหาลิงก์ไม่เจอนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าแรกของ Adsence Lazada นะก็จะให้เราสมัครเป็นสมาชิกก่อนนะครับ โดยที่ใส่ชื่อเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ตั้ง password วันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกที่ปุ่มสีส้มได้เลยนะครับ กรณีนี้คือสำหรับคนที่ยังไม่มีบัญชีนะครับของ Adsence Lazada นะครับ กรณีนี้ผมมีบัญชีแล้วผมกดเข้าสู่ระบบที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมก็จะล็อกอินเข้าสู่ระบบ Adsence Lazada นะครับ ก็จะมาที่หน้าจอนี้นะครับ หน้าจอ dashboard ของ adsence.lazada.co.th นะครับ โดยปกติแล้ว Adsence Lazada นะครับจะเป็นเว็บที่นายหน้าออนไลน์นะครับนำสินค้าจากทาง Adsence Lazada นะครับไปโปรโมทผ่านช่องทางต่างๆนะครับหรือว่านำสินค้าไปทำ Affiliate นั่นเลยครับ แล้วทางนายหน้าออนไลน์จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะไม่ได้มาแนะนำให้เพื่อนๆนำสินค้าไปทำ Affiliate นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนเข้ามาดูที่ระบบหลังบ้านของ Adsence Lazada นะครับ เข้ามาดูเพื่ออะไรครับ มาดูมา spy สินค้านั่นแหละครับ ว่าสินค้าตัวไหนน่านำไปขายนะครับ เพราะว่าร้านค้าต่างๆที่เปิดฟังก์ชันให้ partner สามารถนำสินค้าไปโปรโมทได้นะครับ ก็จะเลือกสินค้าที่น่าจะเป็นสินค้าหลักของทางร้านค้าใน lazada นะครับ ให้มาโปรโมทผ่าน Affiliate อยู่แล้วนะครับสำหรับ EP นี้ผมจะพาเพื่อนเข้ามา spy นะครับ เข้ามาที่เมนูนี้ได้เลยนะครับ Product Linking นะครับ แล้วก็เลือกเมนูนี้ครับ Bonus Product Link นะครับตรงนี้นะครับ กดเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วเพื่อนๆจะเจอสินค้าต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ ที่สำหรับจะนำไปทำ Affiliate นะครับนี่ครับจะมีคำว่า get link get link ใต้สินค้าหมดเลย แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาพาเพื่อนๆไปทำ Affiliate นะครับ เราจะพาเพื่อนๆเข้ามา spy สินค้านะว่าสินค้าตัวไหนน่านำไปขายนะครับใน Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ ก็จะเป็นหน้าสินค้าต่างๆนะครับ เพื่อนๆสามารถค้นหาหมวดหมู่ที่สนใจได้เลยนะครับ หรือว่ามาตรงนี้ก็ได้ครับ จะมีให้เลือกครับนี่ครับจะเป็นสินค้าทั้งหมดสินค้าที่กำลังฮอตอยู่ตอนนี้ผมจะเลือกตรงนี้นะครับ สินค้าที่กำลังฮอตนะครับเนี่ยครับ เราจะเข้ามา spy สินค้านะว่าสินค้าตัวไหนน่านำไปขายนะครับ สมมติว่าผมต้องการจะนำสินค้าตัวนี้ไปลงที่ Lazada นะครับแล้วก็ Shopee นะครับ ผมก็นำ keyword ชื่อสินค้าตัวนี้นะครับ เครื่องตัดหญ้านี่นะครับ มา research ดูนะครับใน Google Trend ก็ได้นะครับ เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บ Google Trend นะครับ เช็คนะครับ ผมก็นำ keyword ตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ มาค้นหาใน Google Trend ลองดูแล้วกดค้นหาได้เลยครับ แล้วดูเทรนครับดูกราฟครับว่ากราฟชี้ขึ้นไหมนะครับ อันนี้กราฟชี้ขึ้นครับ แสดงว่าเครื่องตัดหญ้าเทรนกำลังมานะครับ มีปริมาณการค้นหาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ ถ้ากราฟพุ่งขึ้นสูงกว่า 50 นะครับ เส้น 50 ตรงนี้นะครับ ถือว่าสินค้าตัวนี้โอเคนะครับนำไปขายได้นะครับ เทรนกำลังมานะครับ ลองสินค้าตัวต่อไปนะครับ เป็นจักรยานไฟฟ้านะครับ เราก็นำ keyword นะครับ จักรยานไฟฟ้ามาลองค้นหาลองดูนะครับ กราฟพุ่งขึ้นนะครับ สูงมากครับ พุ่งขึ้นมาที่เส้น 75 เลยนะครับ ถือว่าเทรนกำลังมานะสำหรับจักรยานไฟฟ้านะครับ นี่ก็จะเป็นจังหวัดที่ค้นหาเยอะที่สุดนะครับ นนทบุรีปทุมธานีนะครับ สมุทรปราการนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำสินค้านะครับที่เรานำมาหาเทรนใน Google Trend นะครับไปลงใน Shopee Lazada หรือว่า Facebook Marketplace นะครับ Facebook Marketplace เรานำสินค้าไปลงแล้วเราก็เลือกจังหวัดที่ขึ้นทั้งหมดนี้นะครับ ไปใส่เป็นพื้นที่นะครับในการโปรโมทก็ได้นะครับ เพราะว่ามีปริมาณการค้นหาเยอะนะครับ นี่ก็จะเป็นไอเดียในการเข้ามา spy นะครับสินค้าใน AdSense Lazada นะครับ เพื่อนๆอาจจะนำสินค้าหรือว่า keyword ตัวนี้นะครับ ไปค้นหาที่ Lazada ก็ได้ครับ ว่าสินค้าตัวนี้อยู่ที่ร้านอะไรนะครับ เนี่ยครับ ก็ทักแชทเข้าไปที่ร้านค้าโดยตรงได้เลยนะครับ ขอเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ไหม หรือว่าขอนำคอนเทนต์แล้วก็รูปภาพนะครับ มาลงขายที่ช่องทางอื่นๆได้ไหมนะครับ ถ้าร้านค้าโอเคนะให้เรานำสินค้าไปขายหรือว่าไปจำหน่ายได้ แล้วก็นำภาพแล้วก็คอนเทนต์นะครับไปทำใหม่นะครับ ให้แตกต่างจากร้านค้านะครับ นี่ก็จะเป็นไอเดียในการนำสินค้าจาก AdSense Lazada นะครับ มาลงที่ Lazada และ Shopee ก็จะประมาณนี้นะครับในการหาสินค้าจาก AdSense Lazada นะครับไปลงขายในช่องทางต่างๆนะครับหวังว่า EP นี้จะทำให้เพื่อนๆเจอสินค้าขายดีใน AdSense Lazada นะครับ ไปทำยอดขายให้ปังๆกันนะครับ ถ้า EP นี้ประโยชน์อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Tonwut ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับ ขอบคุณมากๆครับ